มะยงชิดมะปรางหวาน ของดีประจำจังหวัดนครนายก รสหวาน อร่อย ขายได้ราคาดี ทำให้มีเกษตรกรปลูกมะยงชิดกันมากขึ้น บนพื้นที่ 30 ไร่ของคุณวิทยา เพียรพิทักษ์ ปลูกมะยงชิดมากว่า 40 ปี โดยได้รับสืบต่อมาจากคุณพ่อ นอกจากขายผล กิ่งพันธุ์ดีก็สร้างรายได้ให้ไม่น้อย
มะยงชิดเนี่ย จะมี3วิธีใช่ป่ะครับการทาบกิ่งติดตาแล้วก็ตอนเขานิยมมากคือการทาบกิ่ง
การทาบกิ่งเป็นวิธีที่นิยมที่สุด เนื่องจากจะได้ต้นที่แข็งแรง ต้นตอมีรากแก้ว ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี
เราต้องเอาเม็ดมะปรางพื้นบ้านครับคือปางกาวางเนี่ยเขาจะหาอาหารเก่งเอามาเพาะไว้ประมาณ2ปี เราต้องเลือกกิ่งที่ต้นตอเนี่ยคือไม่เป็นโรคไม่เป็นแผล ต้นตรงไม่โค้งไม่งอแล้วมาทาบแล้วแผลมันจะสนิทเนี่ยเอามามัดเชือกแล้วก็ เอาขุยมะพร้าวห่อหนังสือพิมพ์ห่อเวลาเรารดน้ำมันได้อยู่ได้เป็นเวลานานเนี่ยหนังสือพิมพ์มันจะเก็บความชุ่มชื้นของน้ำไว้ได้นานเนี่ยแล้วก็สอดเชือก
ขั้นตอนการทาบกิ่ง ให้นำต้นตอที่แข็งแรงมาทาบแบบประกบ
ต้องเลือกกิ่งให้สมบูรณ์เนี่ยครับเป็นกิ่งยอดเนี่ยกิ่งยอดที่แตกแขนง
เฉือนต้นกิ่งพันธุ์ดีเป็นแผลยาว 1 นิ้วเฉียง
กิ่งทาบกับกิ่ง ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันต้อง
30 องศา
มีขนาดไล่เลี่ยกัน ปาดให้ผิวมันอะ ประมาณ1นิ้ว ปาดอยากเป็นหัวริมรับนะ
ตัดยอดต้นตอออก
เรา ก็ตั
เฉือนเป็นปากฉลาม
ดทิ้งเลยอย่างเงี้ย
นำต้นตอที่เตรียมไว้สอดเข้าแผลกิ่งพันธุ์ดี
ตัดแล้วก็เราก็มาหยักหัวนี้ให้มันรับก็ มือต้องไม่ให้โดนแผลเพราะว่าเชื้อโรคมันจะเข้าแล้วเราต้องมัดตั้งหัวไปก่อนใช่ป่ะ แล้วเราจะพันวนมาเรื่อยวนมาให้มันแน่นเนี่ยต้องกดให้มันแน่นพอเดือนครึ่งเนี่ยเราต้องเตือนคือเราฟันตัดท่อน้ำเลี้ยง
จากนั้นให้สะกิดกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นแผล เพื่อให้กิ่งพันธุ์ดีหันมากินอาหารจากต้นตอ
เตือนให้รอบ ตัดท่อน้ำเลี้ยงออก หรือเราจะตัดให้ยาวไปปักชำเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวค้ำถ้าเกิดอยู่นานๆแล้วมันพอเราลงถุงแล้วมันจะออกรากคือเป็นการปักชำที่คือเสริมรากไปในตัวพร้อม
ดูแลต้นต่ออีกประมาณ 1-2 เดือน จึงตัดกิ่งพันธุ์มาดูแลต่อในแปลงเพาะ กิ่งพันธุ์ดีอากาศก็เป็นใจ บวกกับการดูแลที่ถูกวิธี ย่อมทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่น่าพอใจ